ดูครับไม่เป็นไร โชว์ตูดโชว์อะไรก็ตามสบายอยู่ในนั้นเลย เอา เดินกันเถอะ แต่กล้องนั้นสีใสเนาะ
อืม
สีมันใสอ่ะ อืม สว่าง อันนี้มันดูหม่นหม่น
ระวัง
ดูมืดมน ด้วยหมอกมันเยอะจริงๆ ลองบันได เขาก็มีที่เขาไลฟ์กันอ่ะเมย์
อืม
ที่เขาไลฟ์กันแบบไม่พูดอะไรเลยถ่ายวิวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆในธรรมชาติเนี้ย
ใช่
เพื่อกล่อมนอนนะครับ ใส่เสียงเพลงเข้าไปเนาะ
อืม ขึ้นเลย
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บ เออ ลงไปข้างล่างบอ อยากลงมาตั้งหลายวันแล้วนี่
อืม
ลม พัดละอองน้ำมาเต็มๆเลย
อืมอืม อืม
โอ้โหฝน
สุดแดนทะเลหมอก
โอ้โหฝน <laughs> อันนี้ไม่ใช่หมอกแล้ว
อันนี้ฝนเลย
อันนี้ฝนแล้ว ไปไหมอ่ะ ฝนหนักเหลือเกิน
เหมือนจะแรงแล้ว
ใช่
มันก็ไม่ต้องไปแล้ว
ไหวไหมนะโอ้ <laughs> ปะ พิกเตอร์ เปียกหมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะได้หยุดไลฟ์นะคะ เพราะมันเปียก
ดูสิ ก็เหมือนตรงนี้จะแรง
นี่นี่นี่ ตรงเนี้ยที่เขาถ่ายกันอะ
นะ
ตรงเนี้ยที่เขาถ่ายเป็นโปสเตอร์ เอ้ย เป็นโปสการ์ดเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่สวย
ใช่ อุ๊บ โอ้ ลมโผล่มาในไลฟ์ ฝนหนักมาก
ไปพอแล้ว
ใช่ ฝนมันหนักมากเลย เปียกไหม
<laughs>
เปียก เปียกจ้า อุ๊ย อุ๊ย จะร่วงด้วย
เบา
เออ เออ เออ
ๆผู้หญิงผู้หญิงไม่รู้
อุ้ย เดินลำบากเนาะ
นะ
ไป เข้าไปก่อนเลย อ่ะ ตัวอย่างที่ไม่ดี หาที่ตั้งกล้องมัน เรายังคงไลฟ์อยู่ เห็นฝนตกเห็น
ตัวฟู
หมอก หาที่ตั้งกล้องกันเถอะ มาละ ว่างๆเพื่อนๆก็นั่งอ่านกันไปเด้อ ทะเลหมอกเกิดขึ้นได้ยังไง อ่ะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ทุกคนก็นั่งอ่านกันไปละกัน
มีวันที่ฝนเข้ามาคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ไม่ได้เจอ อย่างไร ฝากไว้ในเฟซไม่เปลือง ไม่เปลืองเมม ในไลน์ดีจริง
โอ้โห โอ้ย ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่หมอกเนาะ อันนี้ไม่ใช่ทะเลหมอก <laughs> อันนี้มืดไปหมดละ
อ๋อ
ทิวเขาที่เคยเห็นก็ไม่เห็นเลย ขาวโพลนไปหมด ตรงนี้สวยนะ ไม่กล้าตั้งกล้องไว้นิ่งๆนานๆเดี๋ยวเพื่อนเบื่อ เดี๋ยวคนเข้ามาดูเขาจะเบื่อเนาะ ถึงจะไม่มีก็เถอะ มีตรงโน้นด้วย เดินไปจากตรงนี้ได้ อืม เดินไปจากตรงนี้ลงบันไดตรงนี้ เสร็จแล้วก็เดินมาตามทางเดินตรงนี้ ทะลุมาเลย ไปตรงนี้ ไปลานนู้นได้ด้วย นี่คือบ้านพักที่เราพักกันเมื่อคืนนะครับ มองออกไปก็จะเห็นทะเลหมอกจากบ้านพัก นี่คือห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่ อยากพูดอะไรไหม
เออ ไม่พูดอะไรก็เห็นดูบรรยากาศไปแล้วแหละ
<laughs> เหมือนภาพนิ่งเลย เดี๋ยวเราหยุดการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะมีรีวิวอีกสักครู่